สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ wonderpeach และ Top 10 Favorite Blush นั่นเอง หรือว่าแปรงแต่งหน้าที่ชอบที่ใช้นะคะจำนวน 10 อันด้วยกันนะคะ วิดีโอนี้นะคะก็เป็นวิดีโอที่เพื่อนๆ request กันมาเยอะมาก หลังจากที่เราเริ่มขยันทำวิดีโอก็มีคนบอกว่า เอ้ยไหนลองรีวิวแปรงแต่งหน้าที่มีให้ดูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าแบบ แปรงแต่งหน้าทั้งหมดเลยเหรอ ชาตินี้ก็คงจะรีวิวไม่หมดนะคะ <laughs> มีเยอะมาก คือมีอันเล็กอันน้อยนะคะ แต่ว่าพี่รู้สึกว่าเราจะเลือกอันที่เราชอบจริงๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ ตื่นเต้นกันเด็กน้อยนะคะ ก็เป็น 10 แปรงนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะเป็นแปรงรองพื้นค่ะ อันนี้เลย Real Technique ซึ่งเยินมากแล้วใช้มานานนาน Real Technique นะคะ น่าจะเป็นbuffing brush หรืออะไรก็ตาม มันจะอยู่ในเซตCore Collection นะคะ ก็เป็นเซตที่แบบเกี่ยวกับเรื่องแปรงแต่งผิว แปรงรองพื้น แปรงคอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็น่าจะมาจากเซตนั้นแหละ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ข้อดีของมันเลยนะคะ ก็คือขนที่ค่อนข้างแน่น แล้วมันช่วยลดเวลาแต่งหน้าเราไปได้เยอะมาก ถ้าเราจะลงรองพื้นนะ เนียนสนิทกริบดี สามารถบิวขึ้นได้โดยการที่กดลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆกดลงไป พับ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 ลงไปอะไรเงี้ย มันจะช่วยให้รองพื้นเนี่ย เนียนขึ้น ตัวรองพื้นมันดูละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็ มันจะไม่ทำให้แบบเป็นเส้นเส้นเส้นเหมือนกัน เราใช้แปรงที่มันแบนๆนะเนาะ คือตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ต่อไปกันที่แปรงปัดแป้งนะคะ ซึ่งถามว่าทำไมต้องใช้แปรงปัดแป้งด้วย เราใช้พัฟไม่ได้หรออะไรเงี้ย พี่รู้สึกว่าบางครั้งที่เราลงรองพื้นแล้วเนี่ยเราต้องการความบางเบากว่า คือไม่อยากได้หน้าที่เป็นหนาๆนะคะ ตัวนี้เลย ELF นะ ก็แปรงปัดแป้งตัวนี้นะคะ เป็นแปรงที่ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรหรอก แต่พี่รู้สึกว่าเราชอบมันนิ่มแล้วก็คือขนไม่ใช่ขนแบบแปรงตลาดนัดที่จะแววแววไม่กินแบบไม่เกาะแป้งอะไรเงี้ย ตัวนี้เกาะแป้งออกมาได้ดีค่ะ แล้วก็คือมันไม่กินเนื้อแป้งของเราเท่าไหร่นะคะ ก็รู้สึกปัดออกมาแล้วก็ได้ความฟุ้งความนวลที่พอดี แล้วราคามันถูกมากๆเลยแค่3เหรียญ90 บาทเอง โอเค ต่อกันที่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือการ shading หน้านะคะ วันนี้พีทก็เลยขอเลือกตัวนี้เลยนะคะ Real Technique นะคะ ตัวนี้เป็น Contour Brush นะคะ มาจากเซตเดียวกับเซต Core Collections กับเจ้าตัว Buffing Brush ที่มันเป็นนั่นแหละ เนาะที่เพิ่งพูดไปเรื่องของรองพื้นนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการแบบ contour ได้แบบถูกจุดอะ เนาะว่า นี่มันจะแบบ contour อย่างนี้เลย คือแบบมันจะค่อนข้างที่จะชัดเส้นมันจะชัดมากกว่ามันจะไม่ได้ฟุ้งอะไรมากแต่ว่าถ้าเราต้องการความฟุ้งเราก็ใช้แปรงแป้งเมื่อกี้ค่ะ blend เอา แล้วก็ประหยัดนะคะไม่ต้องซื้ออะไรมากมาย แล้วก็เพื่อนๆก็แบบสามารถที่จะทำให้มันเล็กลงบีบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มา contour จมูกได้นะคะ ดังนั้นก็เลยขอแนะนำอันนี้เลยนะคะดีมากแล้วก็จริงๆซื้อเซตนี้มาเลยมันดีมันมีหลายอย่างที่เราควรจะมีนะคะ ต่อมากันที่แปรงปัด แก้มคือแปรงปัดแก้มเรามี2อันคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลือกอันไหนดี ตัวนี้นะคะ Real Technique แต่พีชจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเขียนไว้ให้แล้วกันเนาะมันค่อนข้างจะนุ่มอันนี้จะอยู่ใน Travel Set นะคะเป็นแปรงปัดแป้งคือพี่รู้สึกว่าตัวนี้มันเอามาปัดแก้มได้แบบเวลาที่เราต้องการความแบบเร็วความกลมความนุ่ม ความแบ๊วก็คือจะแบบปัดทั้งแก้มเลยนะคะส่วนอีกตัวนึงเนี่ยจะเป็นของ Magic นะคะ หรือว่า Magic หรืออะไรสักอย่างนะคะที่มันเราเคยรีวิวคนไออายแชโดว์ไปตัวนี้พี่จะเอามาปัดอะไรที่มันต้องการความ glow หรือว่าแบบ brush ที่แบบมันมี shimmer นิดๆมัน glow glow หน่อยๆนะคะเราจะปัดแบบอย่างนี้เข้าไปมันก็ทำให้ช่วงนี้มันดู glow มันดู เขาเรียกอะไร กำลังดีนะคะไม่โบ๊ะจนเกินไปเพราะว่าถ้าเราใช้ตัวนี้ปัดอะเราจะรู้สึกว่า shimmer มันจะออกมาเยอะ glitter มันจะใหญ่จนเกินไปแล้วหน้าก็จะดูแบบ ปึ้งน้ำมันมาเลย <laughs> เราใช้ตัวนี้นะคะสำหรับ brush shimmer อันนี้ก็เป็น brush เนื้อ matte นะคะจะทำให้ดูติดทนแล้วก็แน่นขึ้นส่วนตรงนี้ก็จะดู glow แล้วก็ฟริ้งสวยขึ้นนะคะ อันนี้เป็นของแถมถ้าใครซื้อ Urban Decay นะคะ Naked Palette ก็จะได้แปรงนะคะของ Naked Palette มาพี่มีทั้งของ 1 2 3 แต่พี่เลือก 2 กับ 3 มาเพราะว่ามันมี 2 หัวค่ะเพื่อนๆสามารถใช้แปรงนี้เนี่ย เมื่อสามารถใช้แปรงนี้เนี่ยในการ 1 ลงคอนซีลเลอร์พี่จะชอบใช้ไอหัวเล็กแหลมๆแบนๆนะลงคอนซีลเลอร์ก่อนเพื่อกำหนดจุดที่เราจะต้องการลงคอนซีลเลอร์ อีกอันนึงพี่จะใช้ในการเขาเรียกอะไรนะ เก็บรายละเอียดคิ้วอะเพราะขนแปรงมันแบนแล้วมันแน่นมาก มันจะให้ความแน่นความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนอีกด้านนึงเนี่ยเราก็อาศัยการใช้ในการ blend สิ่งที่เราต้องการ blend ตาก็ได้ blend คอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะรู้สึกมันเป็นแปรงที่ค่อนข้างโอเคค่ะแล้วก็ ขนคุณภาพดีนะแล้วก็ดูแข็งแรงด้วยนะคะ <laughs> ดูแข็งแรงด้วยนะคะยังไงก็ไปลองดูก็ได้คือพี่ไม่รู้ว่ามันมีขายแยกหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราซื้อ Naked Palette มาแล้วแล้วคุณจะได้แปรงที่ดีๆนะคะดังนั้นเนี่ยแปรงนี้ดีค่ะเก็บไว้นะคะอย่าไปทำหายที่ไหนนะจ๊ะ ต่อไป เข้าสู่โหมดตากันบ้างนะคะ คือโหมดตานี้เนี่ยมีอย่างแล้วเนี่ย เมื่อกี้1 2 3 4 5 6เลย4โอเค แปรงตาที่เป็น best of the best ที่แบบใช้แล้วรู้สึกว่าแปรงนี้คือแปรงแต่งตาที่ดีที่สุดที่เคยใช้มา มีหมีอยู่ข้างหลัง <laughs> ก็คือ จริงๆคือ MAC นะคะ 217 นั่นเอง แปรง MAC 217 เป็นแปรงที่ดีมาก คือเป็นแปรงที่ เราก็ไม่รู้ว่าเราซื้อมาได้ไง คือมันแพงนะ แปรงหนึ่งเกือบพันอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าพอเอามาใช้แล้วแบบ อ๋อ มันนิ่ม มันนัว มันปัดได้ฟุ้งกระจาย คือแต่งตาได้ดูมีมิติ ดูดี ดูสิ่งที่ฉันต้องการ มันเกิดขึ้นอันนี้ แต่กลับมาบ้านนะคะ เจอเพื่อนรักกันฝาแฝดพี่น้องที่พลัดพรากจากกันนะคะ นั่นก็คือ Sigma นะคะ E25 นี่เลย เดี๋ยวจะ compare ให้ดู มันคล้ายกันมาก ความแน่น ความนิ่ม ความพุ่มนะคะ คือ Sigma ตัวนี้พี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นแบบคล้ายๆกับล็อตที่มันไม่ล็อตแรกๆ ช่วงแรกๆที่มันเพิ่งออกมา แล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนทำตามกันกระจายนะคะ พี่ก็รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ค่อยถูกแล้วแหละ มันก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วล่ะ หลังๆมันก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วล่ะ แต่ว่าอันแรกๆ ช่วงแรกๆที่ซื้อมาเป็นเซ็ต kit อะมันดีมาก แล้วเราก็ยังเก็บแปรงนี้ไว้นะคะ ซึ่งแปรงสองอันนี้ work ทำงานได้เหมือนกันคล้ายกันมาก เพียงแต่พี่รู้สึกว่าอันเนี้ย มันดีกว่า มันแพงกว่า <laughs> มันต้องดีกว่าสิวะ อันนี้คือตรรกะง่ายๆนะคะว่ามันแพงกว่ามันต้องดีกว่า คือการที่เราซื้ออะไรมาแล้วมันคล้ายกันเหมือนกัน แล้วเรารู้สึกแบบ ฉันไม่อยากเสียตังค์ซื้ออันแพงเลย แต่ก็จริงๆค่ะ แม็กดีกว่า เพราะความที่ขนมันแอบแน่นกว่านิดนึง แล้วก็อีเนี่ยมันจะฟุ้งไปหน่อย แต่แม็กมันแบบอ๋อ เลิศ จบ ต่อไปนะคะเป็นแปรงดินสอค่ะ นั่นก็คือ MAC 219 นะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถหาใกล้เคียงได้เหมือนกัน แปรงนี้เนี่ย คือพีชชอบตรงที่ว่าพีชจะชอบเอามาแบบช่วงหัวตาให้มันดู bright ให้มันดูสว่างขึ้นนะคะ หรือว่า อีกอันนึงนะคะเป็น Magic เหมือนกัน Magic นะคะ MG 005 ตัวนี้ก็สามารถทำได้ใกล้เคียงกันแต่พุ่มมันจะหนากว่านิดนึงนะคะ พีชก็เลยจะชอบใช้มาทำเป็น V shape แบบคล้ายๆกับการคัดเบ้าอ่ะ เป็นการร่างโครงการคัดเบ้าขึ้นมาก่อน ซึ่ง2อันนี้ใกล้เคียงกันนะคะ สามารถทำได้เหมือนกัน อี MAC นี้ก็ทำได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่า MAC ขนมันแข็งไปนิดนึง มันไม่สามารถที่จะพอมาร่างโครงแล้วมันดูเป๊ะเวอร์จนเกินไป มันไม่ฟุ้งเท่าไหร่นะคะ อีตัวนี้ฟุ้งกว่า ก็ถือว่าเป็น 2 แปรงที่ชอบใช้ค่ะสำหรับการที่เราจะลงในจุดที่เขาเรียกอะไรนะ จุดเล็กๆ หรือว่าจุดที่แบบต้องการความคมชัดของเส้นมากขึ้น เราก็จะใช้ 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือ 219 จาก MAC และ Magic MG 005 ค่ะ โอเคล่ะเกือบอันสุดท้ายละ อีกอันนึงก็คือแปรง blend อะไรก็ตามสักอย่างหนึ่งคือจริงๆ E217 ของ MAC ก็ blend ได้สวยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าบางครั้งเราต้องการความ นัวปะ พี่ก็จะใช้ตัวนี้เลยเป็น ELF นะคะ Flawless Concealer Brush คืออันนี้ไม่เคยเอามาลง concealer นะพูดจริงๆ แต่ว่าเราจะใช้ในการแบบ เขาเรียกอะไรไฮไลท์ดั้งอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือพี่จะใช้ blend เวลาเราแต่งตาเนี่ย มันจะช่วยให้ตาที่เราแต่งทุกอย่างเนี่ยมันจะดูนัว มันจะดูสวย มันจะดูกลืนกันไปดีนะคะ ไม่แบบเป็นเขาเรียกนะ เป็น layer layer ของชั้นสีอยู่นะคะ ก็ใช้ตัวนี้ในการ blend จริงๆ 217 MAC ก็ blend ได้นะคะ แต่พี่รู้สึกว่า อันนี้มัน blend ในสิ่งที่แบบ โอเค เราใช้ 217 blend เวลาเราลงอายแชโดว์สีเดียวหรือ 2 สี แต่ตัวเนี้ย เวลาเราต้องการความฟุ้งออกไปอีก คือให้มันแบบเหมือน smoky เยอะๆกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่จะใช้ตัวอันใหญ่นี้มากกว่า นะคะ ถือว่าจริงๆมันก็ทำงานได้เหมือนกัน แต่ถ้าสังเกตเนี่ย ตัวของ MAC จะเล็กกว่า อันนี้จะใหญ่กว่า แล้วตาพีชก็ คือพี่เป็นคนที่มีพื้นที่ตาค่อนข้างเยอะนะคะ พี่ก็เลยจะใช้ตัวนี้ในการ blend สีแบบกลางๆ สีน้ำตาลอย่างเงี้ยทุกอย่างมันดูฟุ้งเข้าด้วยกันนะคะ สุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ เป็นแปรงเขียนคิ้วค่ะ คือ เป็นแปรงที่ ได้มานานแล้วนะคะ นั่นก็คือ Tingle Duo Brush นะคะ สภาพกลางที่สุดใน 3 โลกเดี๋ยวนะ ก็ราคาไม่แพงมากค่ะ 300 กว่าบาท แต่เรารู้สึกว่าดี มันขนมันคุณภาพอะขนมันไม่นิ่มไปไม่แข็งไปนะคะ แล้วก็เวลาเขียนคิ้วออกมาแล้วมันก็ได้ตามรูปทรงที่ต้องการ แล้วก็สีก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้แหลมเล็กเรียวจนเกินไปที่จะแบบต้องหลายๆรอบใช่ไหมคะ ด้วยความที่มันเป็นขนแบบ หนาหน่อยอะไรเงี้ย มันก็เขียนไม่ต้องเยอะมาก อีกข้างหนึ่งก็คือจะมี spoolie ในการปัดแปรงขึ้น ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พกอันเดียวอยู่อะค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องซื้อใหม่แล้วล่ะ เพราะมันค่อนข้างเยินพอสมควรแล้ว โอเค โอเคค่ะ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์นะคะ จากการดูวิดีโอนี้ ซึ่งจริงๆก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค จบกันแล้วนะคะสำหรับ Top 10 Favorite Brush ประจำ 2014 ปีหน้าเนี่ยจะมีแปรงอะไรมาให้เราลองเล่นอีกไหมเนี่ย ก็ต้องไปรอดูกันนะคะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ